นั่นเองนะจ๊ะ
ปื ย่า ยกล้อยกล้อ เออ
วินแอนลาแฟมิลี่
โอเคครับตอนนี้ไลลากับกับไรวินกำลังจะไปดูสิงโตทะเลโชว์นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย ไปแล้ววินดูด้วยนะวิน สิงโตทะเลโชว์มาแล้ววินไรวิน ว้าวว้า เข้าคอเลย ไฟ ใช่ สามห่วงเลย นี่ฝั่งนี้กี่ห่วงฝั่งนี้กี่ห่วง
นี่นะคะคือการรับห่วงหกห่วงเพิ่มขึ้นมาไว้
ไปไหนแล้ว
ดูก่อนดูก่อนเอออย่าเพิ่งไว้
ว้าว
แล้วก็ห่วงที่สอง
ว้าว ว้าว
ไม่ได้ตั้งตัวไปแต่ก็ไว้ชอบไว้ และห่วงสุดท้าย มาแล้วว่ายขึ้นมาไปแล้วค่ะท่านผู้มีเกียรติจ๋าขอเสียงปรบมือให้ณเดชน์ด้วยค่ะ
ตบมือให้ณเดชน์ด้วยนะครับ
ว้าวมากต่อไปค่ะคุณจักกี้ทำอะไรเอ่ย
นี่กี่ห่วง
ทีเดียวโฆษณามารับได้นะรับแล้วอีอา
ว้าว <laughs> แมว เก็บเองก็ได้ อ่านี่อ่ะ อ่า
ความน่ารักแล้วก็หยอกหัวมาด้วยท่านผู้มีเกียรตินะคะและช่วงต่อไปนี้เปลี่ยนอุปกรณ์กันดีกว่า
ลูกบอล
The next lovely share โอเคเดี๋ยวเอา balancing this one on your ball มาเลย balancing
เออ
หรือว่าปลายจมูกนั่นเอง
เล่นลูกบอลเล่นลูกบอลโอ้โหเก่งมากเลยครับ
น้องยักษ์แล้วยาย่ายาย่าอาเซีย
ยาย่ากับณเดชน์ด้วยนะยาย่ากับณ โอ้โหสไลด์สไลด์โชว์สไลด์โชว์ ฝั่งนี้มั่ง
ไปแล้วนะฝั่งด้านน้องณเดชน์ของเราเอามา
มาแล้ว
เป็นการว่ายน้ำนะคะหรือว่าจำลองในธรรมชาตินะคะมีการว่ายน้ำคล้ายๆลักษณะแบบนี้เป็นการว่าย
นี่ นี่ไงครับ เร็วมากเลยครับ
นั่นเองนะจ๊ะ
ปื ย่า ยกล้อยกล้อ เออ ว้า
คุณคะเลี้ยงแมวไว้เหรอคะ เอาไม่รู้เหมือนกัน
ตัวอะไรเมื่อกี้อะ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าตอนสุดท้ายเป็นตัวอะไรแหมน่ารักมากออกจากกระบวนการ ไม่รู้ว่าน่ารักจริงหรือเปล่า แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปดู action ต่อไปนี้เลยค่ะท่านผู้มีเกียรติเป็นการเล่นบาสเกตบอลนั่นเอง Ladies and gentlemen, the next lovely they can play basketball and balancing. Okay, slowly, slowly. Come on.
จะเล่นบาสเกตบอลแล้วนะครับ
พร้อมนะคะลูก ใจเย็นๆขึ้นมา balance ลูกบอลหน่อยหนึ่งสองสามเริ่มไว้
แมว
เดินกระเพกแก้กันซะแล้วไม่จะรักหนึ่งตัวโชว์
<laughs> ว้าวสุดยอดสุดยอด
อะไรคะเนี่ยโอ้
เออ
ส่งตัวยืดได้ด้วยและนำไปชูที่การบอล
ชุดห่วงแล้วเวียนเข้าห่วงแล้วว้าว
เก่งชูบอยเก่งมากคุณค่ะโอ้ย เฮ้ย
เฮ้อ
แหมไม่ถามเพื่อนเลยไม่ดูเพื่อนเลยเมื่อยเหรอคะ หมดแหละปวดหัวปวดเอวโอ้ตายแล้วอาช่วงนี้
เออ ปวดเอว
take care ดูแลเอาใจใส่กันซะหน่อยนะคะนี่ รักกันมากซับกันด้วย
นี่นวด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 
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ ที่นี่ไซมาสาเนี่ยไปแบบเรียบร้อยช่วงต่อไปนี้
นี่เตะบอล
การเตะฟุตบอลนะคะของน้องยาย่าแหมน้องยาย่า
เตะบอลแวบนี่ เตะลูกบอลครับ
ไม่ทันได้รับชมนะสินะ
หนึ่งศูนย์
พิธีกรยังนับไม่ทันเลยไวมากเอามาอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวตั้งตัวเลยตอนนี้มาแล้วหนึ่ง
ลงน้ำแล้ว โยไปแล้วไปแล้ว ปีด
สอง
เอาไปไหนแล้ว
นับไปกันต่อเร็วเร็วไว
เออ
สองสาม
เออเข้าไปอีกแล้ว
Kick the ball into
ตบมือใหญ่ตบมือใหญ่
เก่งมากอะไรจะขนาดนั้นนี่คือความสามารถของน้องๆเขานะคะเรียกว่ามีความเฉลียวฉลาดมากๆและช่วงนี้ค่ะมาทดสอบความแม่นยำในการรับจานลัดซะหน่อยพร้อมนะจ๊ะไว้โอ้ยเอาละช่วงนี้พร้อมแล้วสามซุปเปอร์สตาร์ของเราฉายตาต้องฉับไว พร้อม one two three come on
เย้ ว้า สุดยอดสุดยอด
Bravo bravo โอ้ยสุดยอดมากแม่นยำฉับไว สุดยอดแต่ว่าถ้าผู้มีเกียรติจ๋าโชว์ตัวไกลๆแล้วไม่เห็นใช่ไหมจ๊ะส่งไปทางด้านหน้าอย่าลืมบอกมือนะคะเอาชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาหน่อย แล้วพูดคำว่า say hi
เยี่ยมว้าว
เฮ้เฮ้เฮ้เออ
ไปแล้ว
They are supermodel. Okay, ladies and gentlemen, please clap your hands.
ตบมือหน่อยครับ โอ
Thank you so much.
้เก่งมากเลยครับ
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมากนะคะโอ้โห อะไรคะเนี่ย
ยกน้ำหนักยกน้ำหนัก
ยกน้ำหนักเหรอคะคุณไม่ไหว เดี๋ยวคุณดูนะเด่นเลย ไปจาก
ณเดชน์ณเดชน์จะยกน้ำหนักแล้ว ว้าว ว้าวเก่งมากเก่งมากวินเก่งมาก
เอ๊ะเอ๊ะโอ้โหเกาหลีเลย แหมไม่เท่านั้นนะคะโชว์แบบ B-boy ไปโอ้โห
ว้าบีบอยบีบอย
นี่นะคะคือการแสดงนะหรือว่าเลียนแบบท่าทางของน้องบีบอยนั่นเองโอเคบีบอยโชว์
ดูบีบอยบีบอย เต้นบีบอย แน่แน่แน่บีบอยเป็นไงแล้ว
ที่คุณนานะคะในการประคับประคองนะคะร่างกายของเขาแล้วก็ส่งตัวเดินไปทางด้านหน้า
เออตบมือใหญ่เลยวินเห็นไหมน่ะ
น่ารักมากอย่างที่บอกไว้ตอนต้นชั่วโมงนี้นะคะการ balance ของคือจุดเด่นของเขาและช่วงนี้
ครับ
เด็กออกมาปีกบอลมาเลยโอ้โห ไวมากเป็นการนะคะ under ball ไปด้วยแล้วก็
เดาะบอลโชว์เดาะบอลโชว์เดาะบอล ว้าว
Thank you so much เก็บอุปกรณ์ให้เป็นที่เรียบร้อยยังไม่หมดเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะแบบว่องไวโอ้โห
นี่ห่วง
แล้วไม่หมดห่วงจริงๆค่ะช่วงนี้จะเป็นการเล่นฮุลาฮูปนั่นเองโอเค ladies and gentlemen, the next lovely wow wow Are you okay? One, two, three. Please clap your hands together. Come on.
เล่นห่วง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 
Wow, hula hoop running and dancing. Thank you so much นะ นอกจากฮุลาฮูปแล้ว ยังมีอีกหนึ่งฮุลาฮูปแต่ว่า
ครับ
ไม่ธรรมดาใช่ไหมคะงั้นโชว์เลยนะมาแล้ว one two three let's go
เฮ้ย
Number two and last one.
ว้าวสามห่วงครับ
นี่คือการกระโดดรอบห่วงนะคะกลางอากาศนั่นเอง แต่ที่สำคัญเล่นเองได้ เก็บเองได้ด้วยค่ะคุณขาโอ้โห อีกหนึ่ง It's over there, okay? Slowly. One,
เก็บห่วงครับเก็บห่วงเก็บห่วงนี่ขาเกี่ยวเลย
So good. ช่วงนี้จะเสียงปรบมือให้กับยาย่าด้วยค่ะ
ตบมือยาย่าด้วย
ขอบคุณทุกท่านมาก
ยาย่า
เรียกว่าการปรบมือเป็นการให้กำลังใจน้องๆนั่นเองนะคะแต่ช่วงต่อไปนี้เรียกว่าเพิ่มความยากขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคะผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยมแล้วจากพี่นักของเราพร้อมแล้วนะคะ Come on.
ว้าว โดดโดดโดดเล่นห่วงแล้ว
Bring the ball, okay. Slowly.
ไปจากประจำที่ and pose up show one two three
ว้าว
Oh my god น่ารักมากนะคะก็มีโพสท่าโชว์ด้วยนะดูความแข็งแรงของเขาในการโชว์โพสท่านั่นเองนะจ๊ะและช่วงต่อไปนี้โอ้โห อะไรคะเนี่ยคุณคะ ปลาสิงโต โดยมีเก้าอี้สองตัวนะคะอยู่บนปลายปากของเขาทำได้ไหมเนาะเอาล่ะเดี๋ยวมารับชมพร้อมกันพร้อมแล้ว
ดูเขาจะทำอะไร
one two three
เออ เออ เนี่ยมีตุ๊กตาด้วยเห็นไหม ตุ๊กตาอยู่ข้างบนด้วย
มีคิตตี้สาวสวยด้วยนะคะผมสีส้มเอาสีทองด้วย
โอ้โหขึ้นได้ด้วยนะดูดิไม่ร่วงเลยเก่งมากเลย ตบมือเลยครับ
โอ้โห เก่งเฉลียวฉลาดแล้วก็แสนรู้นะคะคล้ายกับสุนัขนั่นเองนะคะความฉลาดของเขาและช่วงต่อไปนี้นี้นี้นี่คือการกระโดดตีลังกากลับหลังพร้อมกันทีเดียวสามตัวพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม let's go
ว้าวตีลังกากลับหลังแล้วครับ
สองโอเค
ดูจะเตะบอลแล้วจะเตะบอลแล้ว เลลาดูจะเตะบอลแล้วเลลา
มาจากช่วงนี้เดี๋ยวเพิ่มความยากขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งเราจะส่งสองซุปเปอร์สตาร์ของเรานะคะไปสัมผัสลูกบอลกลางอากาศโอเค
เตะบอลแล้ว
one two three go
เตะบอล เออ
Go very good Hey one So good
มันสูงอ่ะ
น่ารักมากน้องขอเสียงปรบมือซะแล้วแต่ว่าว่า
นี่เลยตีละครังด้วยเลยละตีละครังแล้ว
จัดไปนี่คือการกระโดดสัมผัสลูกบอลกลางอากาศพร้อมนะคะพร้อมแล้ว
ดูตีละครัง มาแล้วปัง
แดนเซอร์ของเราก็ออกมาด้วยนะคะเรียกว่าน้องๆมาสร้างสีสันแล้วก็มอบความสุขให้กับท่านผู้มีเกียรตินั่นเองนะคะไอช่วงนี้เก็บอุปกรณ์ให้เป็นที่เรียบร้อยจ้ะขาดไม่ได้เลยนะคะท่านผู้มีเกียรติขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงสิงโตทะเลโชว์
เออ ว้าว
บ๊ายบายกันลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่าน้องยักษ์ของเราไหนดูซิเข้าไปได้ไหมโอ้โหเปิดประตูเข้าไปได้ด้วยนะคะน่ารักมากสวัสดีโชคดี สวัสดีค่ะ
โอ้
ตัวนี้แหละค่ะที่ออกมาขโมยปลา นี่ก็คือน้องนางนั่นเองนะคะคู่กับน้องสิงโตทะเลไม่ใช่แมวนะคะ
โอเคครับพี่เลลาสิงโตทะเลสนุกไหมคะ สนุกเลยวินสนุกไหม คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตามให้ไรวินเลลาด้วยนะครับสวัสดีครับ
ของสัมภาระด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป้